ครับมื้อนี้เราเฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้
แกงอ่อมหมู
แกงอ่อมหมู
เออแกงอ่อมหมู
อ้าวก็อยู่ใน ขั้นขั้นตอนการเตรียมอยู่นะครับ กำลังเตรียมอยู่ครับอืมเป็นเห็ดอืม
ใส่เห็ดนำ เห็ดใส่ได้ทุกอย่าง เพราะว่าชอบ ถั่วงอกไม่เกี่ยว
ซอยหอมครับมื้อนี้ อ่าผักชีบัดที่นี่โอ้มันจะแซ่บอยู่มื้อนี้
โอ้เหลือตัวหนึ่งใบนี่
ผักชี ตามด้วย ใบชะพู
มันมีแต่ผักอีตูเนาะ
ใบแมงลักบ่มีครับช่วงนี้บ่มีร้านไทยบ่มี หายาก โอ้หอมผักชีลาวคักเด้อคิดฮอดแกงอ่อมอีกะปูของอีพ่ออีแม่เด้บ่ได้กินจักเที่ยสิบปีแล้วหายากอีกะปูซุมื้อนี้ก็ <laughs> ร้อยหนึ่งได้ประมาณ <laughs> สามตัว หายากมันแห้งมันแล้งทั้งยามันหลาย ใบชะพู
สามกลาง อู้ผัก ลนๆเลยผัก
ใบชะพูผ่านไปหอมผ่านไปครับนี่ครับเนี่ยรอรอครับแล้วรอลงหม้อ ต่อไปครับหั่นหมู
เอาหนังเอาเอาหมูพวกนี้
อ้าวหั่นหมู เตรียมวัตถุดิบอยู่ครับตอนนี้ว่าเตรียมวัตถุดิบ ลองหนังออกความเนี่ย
เอาหนังออก
หนังหนังกินมันกันนี่
เอาหนังไว้กับไปเจียวกระเทียม
อืม
เอาหนังจะไปเจียวกระเทียม
รออดใจสักครู่ครับสิออกหน้าตาสิออกมาเป็นไงสิกินได้หรือกินบ่ได้เด้อ
แฮะ หน้าสวยอยู่ นั่งในหม้อนึง
นะครับเตรียมหลังจากเตรียมวัสดุแล้วมา เริ่มขั้นตอนกันนะครับ
เอาหมู ต้มน้ำให้เดือดเอายานางใส่หน่อยหนึ่ง
ใบยานานะครับนี่ครับ
ใช้เอาตำของอ่อมหมูใส่ยานาง
นี่นะครับ เห็นเบื้องเนี้ยเบื้องขวดเนี่ยเบื้องขวดเนี่ย
อยู่บ้าน
อ๋อ นี่อ่ะอันนี้คืออ่าน้ำขวดใบย่านางเนาะเออนี่ครับ
บ่รู้ว่าพี่น้องทางอื่นเพิ่นใส่บ่อ่อมหมูใส่ใบยานาง เอา
เอาครับอันนี้ใบยานางแล้วแล้วอ๋อ
ข่าตะไคร้
เอาขาตะไคร้ลง
พริก ต้นหอมกระเทียมหอมแดงข้าวเบียร์
ใส่ข้าวเบียร์พร้อม
ใส่ข้าวเบียร์พร้อม
เออ พร้อมต้องมีข้าวเบียร์นะครับ
แม่
อืม
แล้วรอให้เครื่องแกงเดือด คนค่ะคนให้ข้าวเบียร์แตก มาเบิ่งไกลๆหมอจ้ะ
คนข้าวเบียร์อยู่นะครับตอนนี้
คนให้ข้าวเบียร์สุกก่อนค่อยเอาหมูใส่ เริ่ม เริ่มเหนียวแล้ว
อ๋อข้าวเบียร์เริ่มเหนียวแล้วครับนี่ฮะโอ้ อ๋อข้าวเบียร์สุกแล้วครับมื้อนี้ต่อไปอิหยัง
หมูค่ะ
อ่าหมูลงนะครับ
ใส่หมูลง
อืมใส่หมูลงไปครับ เนี่ยที่มีเสียงดังหน่อยครับเพราะว่านี่ครับมันเป็น อิหยังล่ะเขาเอิ้นอิหยังก็
ที่ระบายอากาศ
เอ่อที่ระบายอากาศนะครับอืม
เป็นอพาร์ตเตอร์
มันเป็นอพาร์ตเตอร์ครับเราต้องมีที่ระบายอากาศบ่ให้ควันมันขึ้นครับ
อันนี้ก็คนให้หมูกับข้าวเบียร์สุก
คนหมูครับ เข้ากันครับรอหมูสุกนะครับ อ่าพอหมูไปแล้วครับต่อไปเป็นผักครับอ่าเลย
เอาฟักทองใส่ก่อน
ใส่เลยใส่เลย ฝักท้องครับฝักท้องเกาหลี
พวกต้นหอมใส่ทีหลังเพราะมันเปื่อยง่าย
เออต้องหอมใส่ที่หลัง
เอาฟักทองใส่
เสียงหึงแน่เนาะ เสียงอันนี้เออเสียงพัดลมอากาศเห็ดครับ
กะเห็ด เห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดนางรมบ้านเรา
เห็ดครับไปมักเห็ดก็ใส่หลายๆ
ใส่หลายๆ ใส่ผักหลายๆมันสิแซ่บ โอเค เหลือต้นหอมผักชีอันนี้ใส่นำก้น
อ่า ไม่ใช่ไปก่อนครับ
อันนี้ใส่นำก้นค่ะ
อ่าต้นหอมผักชีใส่น้ำข้นครับมันสุกมันสุกง่ายครับ
แล้วก็ เพิ่มน้ำจ้ะ
เติมน้ำไปหน่อยนึงแล้วก็ปรุงรสนะครับ เอาเลยครับที่เดียวครับขาดว่าได้ครับเอียงนี่
ปลาร้า
โอ้ปลาร้านะครับปลาร้าครับ
ค่ะ อันนี้ทีเด็ดค่ะ น้ำปลาร้า อ่า ใส่หม้อ
อ๋อ โอ้ปลาร้านัวครับปลาร้านัว
ปลาร้า
อืม
ผงนัวค่ะ
ผงนัวครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ผงนัวนะครับเนี่ย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ผงชูรส
แซ่บหลายแซ่บหลาย อันนี้รสดี
รสดีครับ
ใส่รสดีหน่อยนึง
อ่ารสดีครับ
โอเค คนค่ะ รอผักสุก
ปรุงรสแล้วก็รอผักสุกนะครับ เอาละครับวันนี้ใส่ผัก ตอนสุดท้ายแล้วครับใส่ผักลงไปแล้วครับ นิดหน่อยครับ เบิ่งหน้าตานะครับออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ให้กล่องมัน มาแล้วครับนี่ครับหน้าตามันเป็นจังซี่ครับมา
กินละค่ะ มีข้าวเหนียวพร้อม
อ้าว ข้าวเหนียวก็มีครับ
ตำบักแตง
ตำแตง
อ่อมหมูเราก็เสร็จแล้ว
นี่ครับอ่อมหมูครับที่เด็ดเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวได้กินน้ำก่อน อันนี้น้ำลำ
น้ำยังอีก
น้ำลำไย
โอ้น้ำน้องเย่กับมีครับ
น้ำลำไย
น้ำน้องเย่ครับพ่อกินข้าวแซ่บครับ
เบิ้งค่ะ เบิ้งหมูค่ะ มัน อ่อมหมูยั่
โอ้
ว
โอ้ โอ้บัวไทยกับน้ำลายแตกน้ำครับนะครับโอ้
อยู่เกาหลีอยากกินหยังก็ได้กินอยู่แต่มันหังแพง อันนี้ตำแตง ตำแตงลืมใส่บะเขือเล่น สลัด
สลัดครับ
คือว่าใส่ผักหลายอยู่ผักคือหายเบิด เป็นเสือคือทอบ้านเขาเนาะ
ครับเสีย
ห่อตำแตง
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับเด้อ ผู้ไทย บ่ไหวแล้วครับบ่ไหวแล้วครับ ขออนุญาตไปกินก่อนเด้ออ๋อนี่ครับอ่อมหมูแซ่บๆครับ โอ้ อย่าอยากน้ำเด้อ
ผู้ไทยน้ำลายไหลแล้ว
บ่ไหวแล้วครับบ่ไหวแล้วขออนุญาตไปกินก่อนเด้อครับ
ทำนี่ขนังกันลาไปทำนี่ละค่ะ
เอ อเอาโมนิ
คลิปหน้าว่ากันใหม่ค่ะสวัส้ดีค่ะ
channel นะครับเด อครับขอบคุณครับ